แต่ก่อนต้นนี้สภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง ไม่อยากมอง
ไม่อยากมอง
ไม่อยากดู
ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยทรุดโทรมมากโอ้ยดูไม่ได้ของผมตายทั้งสวนนี่ผมสวนผมอยู่นี่เด้อโอ้
ใช้แมกม่ากับลาวาแล้ว
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
หลังจากผมใส่แมกมาลาวา
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
1 เดือนโอ้ตอนนี้ผมไม่รู้จะดีใจยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาครับเพราะมันดีของเขาน่ะดีจริงๆ
ใบทุเรียนเป็นก้านธูปหรือว่าใบหงิกใบงอใช้แมกม่าลาวาผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดได้ผลไหมครับ
โอ้ได้ไหมครับได้ผลมากเลยไปผลตีแต่ผมไม่ไปตีว่ากี่เปอร์เซ็นต์นัก100%เต็มๆเลย
โอ้ ได้100%เลย
ครับ
ของคุณพี่ประกอบนี่คือเพี้ยอะไรบ้างครับ
เพี้ยจักรจันทร์
มีเพี้ยจักจั่น
เพี้ยไฟ
เพี้ยไฟ
ไรแดง
ครับ
เพี้ยจักเพี้ยไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้
โอ้ลาสนิมอะไรพวกไรพวกเนี้ย
โอ้ ใบลาสนิม
ใช่หายหมดนี่ผมเนี่ยดูนี่
ครับ
หายหมดนี่ เนี่ยดูเลยเนี่ย ดูเลยนี่เอาว่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวหาว่าผมโกหก อันนี้เป็นใบเก่าผมให้ดูใบเก่า
ครับ ครับ
เอามาดูใบใหม่
ครับ
นี่หลังจากผมที่ใช้มา ดูเนี่ย
แต่ก่อนต้นนี้สภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง ไม่อยากมอง
ไม่อยากมอง
ไม่อยากดู
ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยทรุดโทรมมากทรุดโทรมมากเลยแทบเอาคืนไม่ได้อะเนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกมาปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้น
ทรุดโทรม
ชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะ
ครับฉีดไปกี่รอบฮะทำไมใบถึงสวยแล้วก็เงามัน
ฉีด 3 ครับ 3ครั้งครับฉีด3ครั้ง
ฉีดแค่3 ครั้ง
ครับแต่มันยังหยุดไม่อยู่นะครับนี่ดูมันกำลังแตกนี่เห็นไหมกำลังแตกออกมาเห็นไหมนี่
ยอดใหม่กำลังออกมาด้วย
ยอดใหม่ออกไปสวยเลยนี่ดูนี่
ครับ
นี่ดูนี่
ทุกกิ่งเลยนะฮะ
ทุกกิ่งนี่ดูผมชี้ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมจับตรงนี้
ผมพยายามหาแมลงเพี้ยม
ไม่มีนี่ดูนี่
ไม่มีเลย
ดูนี่ดูนี่ เอาบน
คือแต่ก่อนนี่เพี้ยมันเต็มใบเลยใช่ไหม
โอ้โหเต็มใบเลย เนี่ยจับพลิกกันนี่เพียไอ้ ไก่เจเนี่ยวิ่งให้ขาวเถือกหมด
โอ้ครับ
ไอ้พวกไรแดงนี่รูปยังนี่ตายติดมือออกมายัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีใบเกี่ยงนงเลยดู
ครับที่ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาชุดนี้
ถูกต้องถูก
ผสมกับยาฆ่าแมลง
ใช่
ครับผมใช้แค่3 ตัวผลลัพธ์ที่ได้เพลี้ยแมลงเต็มสวนตอนนี้เพลี้ยแมลงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแม้กระทั่งหนอน
หนอนก็ไม่มี
ม้วนบงม้วนใบนี่เมื่อก่อนหนูเต็ม
ครับ
เนี่ยดูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ถ้ามีหนอนม้วนใบเนี่ยมันจะพอใบม้วนออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นใยนะ
ครับ
เป็นใยขาวๆ
โอ้ครับ
เป็นใยขาวๆหุ้มตัวหนอนอยู่นะ
โอ้
เอาเป็นใยขาวๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดู
ทุก
ทุกกิ่ง
หาทุกใบทุกกิ่งเนี่ยไม่มีเลยฮะ
ดูเลยมาดูเลยเนี่ยมาดูสวนผมเลยเนี่ยสวนผมตั้งอยู่ตรงบนละเริงเนี่ย
ครับ
นี่อำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมาเขตปากช่องหรือว่าเขต ไหนเนี่ยมาดูเลย
อ๋อถ้ามีเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าทุเรียนนี่ดูแลยาก
ผมถ่ายมาดูเลย โอ้ย
แล้วเพลี้ยไฟไรแดงก็ลงหนัก
ใช่
แต่ทำไมสวนของพี่ถึงดูแลจัดการได้
นี่ไงผมเจอนี่ไงผมเจอแมกมาไง
ครับ เพราะใช้แมกมาตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมล่ง
ใช ใช่
และไอตัวลาวาคือใส่ไปในถังเดียวกันได้เลย
ใส่ในถังเดียวกันได้เลยผสมกันเลยบวกกันเลยใช่
ครับ ผสมกันเลย